เกมนี้จะเป็นเกมขับรถออนไลน์ Open World นะครับที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าแข่งขันกับผู้เล่นอื่นได้นะครับ นี้ภาพภายในเกมนะภาพสวยนะครับ แล้วก็มุมมองเนี่ยมุมกล้องนะครับก็จะมี ด้านในนะครับแล้วก็ด้านนอกรถ ในส่วนของด้านในรถเนี่ย เราสามารถหันซ้ายหันขวาดูได้นะครับเนี่ย แล้วแต่ความชอบนะครับว่า เราถนัดมุมกล้องไหนนะ นี่จะเป็นปุ่มคันเร่งนะครับแล้วก็ปุ่มเบรก อันนี้บังคับซ้ายขวานะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้นะแล้วก็ตรงนู่นนะเห็นไหมตรงที่มีชื่ออยู่บนรถครับนั่นคือผู้เล่นอื่น เรามีรถให้เล่นอยู่2คันนะครับ ก็คือคันที่ขับอยู่กับคันนี้ นี่คือรถฟรีนะ ด้านบนล่ะด้านบนจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับมีโหมดเกมมีโดรนด้วย เป็นมุมมองโดรนเหรอ ไหนดู บังคับงงๆนิดนึง มีร้านค้านะครับ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นให้เราเลือกซื้อนะ ต้องเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวผมหา ดูตรงเปลี่ยนชื่อก่อน น่าจะตรงนี้เปล่า ตรงรูปเรา อ๋อถ้าเราอัพเลเวลนะครับเราจะได้ของพวกนี้ ตรงโปรไฟล์นี่ไงสามารถเปลี่ยนชื่อได้ เดี๋ยวขับรถเล่นในเมืองก่อน มีจุดชมวิวด้วยนะ เลือกรถก่อนนะครับ เราจะเล่นรถคันไหน จากนั้นก็กดพร้อมนะครับ ผมอาจจะต้องปรับกราฟิกลงมานะ ถึงจะสามารถเล่นแบบไม่กระตุกนะ อันนี้ค่อนข้างกระตุกเหมือนกัน กระตุกมาก ได้ที่ 5 ก็ต้องปรับกราฟิกลดลงมานะครับ อันนี้ผมปรับไฮกระตุกเล่นไม่ไหวเหมือนกัน แต่งรถนะครับ จะมีศูนย์แต่งรถจะเป็นศูนย์คล้ายๆกับซ่อมรถอยู่ภายในเมืองนะ เราสามารถเข้ามาแต่งได้นะครับ ดูว่ามีอะไรให้เราแต่งบ้าง ก็จะมีในส่วนของสีนะครับ โอ้มีสติกเกอร์ด้วย มีสีอะไรต่างๆให้เราติดนะ เห็นไหม นี่จะเป็นในส่วนของสีรถนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกดำไม่ดำนะ โอเคครับ ใครชอบเกมแนว ขับรถ Open World ออนไลน์นะครับ ภาพสวยนะ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ